สวัสดีจ้าคุณน้อง โอ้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  เราอยู่กับ แมปผีแบบแตกโอ้ย อันนี้คืออะไรเอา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  นะคะเราก็อยู่กับแบบนี้ที่อีกแล้วนะน้องนะแต่ว่าก็เป็นเกมแนวเดิมๆที่เราเคยเล่นกันมานะแกแต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ สัตว์ เบาได้เบาอีเหี้ย หยิบอะไรได้บ้างคะเนี่ยอันเนี้ย หยิบอะไรไม่ได้เลยทำไม ปลาก็คือกดอันนี้ปะ ถ้าปลานะ โอ้อ๋อเสียงวิ่งเหรอมันไม่ใช่เสียงปืนแกแต่เป็นเสียงวิ่ง งงเวอร์ ตายกันให้หมดเลยตายกันให้หมดเลยแก เอาไหนดีวะเอานี้ดีกว่าฉันชอบตัวนี้ อีบัดดี้ ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยอุ้ยวันเสร็จ อุ้ย มึง ทำไมมันต้องมืดด้วยวะ อันนี้คือ safe zone ปะ ตึงดึตึงดึตึงดึตึงอะตึงดึตึงดึ ตึงดึตึงดึตึงดึ ตึงดึตึง โอ้ยย่อมันวิ่งเร็วมาก ดูดิ กูยังไม่ทันสังเกตตัวมันเลยว่ามันอยู่ไหน โอ้โห อีดอก เวอร์มาก อีดอก โอ้โหตึงดึตึงดึตึงดึ เอ้า หมดเวลาแล้วหรอเอาหมีดีกว่า อยากได้ฟ็อกซี่อ่ะเอาไหม โอ้ยอยากได้ฟ็อกซี่อ่ะ อีพวกนี้ตายหมดเลย งงเวอร์ คนมาใกล้กูล่ะ โอ้ ไม่ทันหรอกอีเหี้ยมึง โอ้ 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 เลิศอ่ะ ไหนก็อยากลองดูอ่ะ สวัสดีค่ะ ไม่โดนกูอีกแหละ กูห้อยพาได้อะไรวะโอ้โหเหี้ยโอ้ ว้าว Fantasy baby damn โอ้ I wanna down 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 ไอ้บัดดี้น่ากลัวเกินแกไอ้บัดดี้อ่ะ โอ้ กูอยากลองโดนดู ก็แค่นี้เองแก jump scare ไม่ได้หนักอะไร ตึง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 เลยอ่ะ เร็วมากเร็วขนาดนี้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยติดบั๊กเลยเนาะ ก็คือบั๊กน้อยอะแก ก็เลิศนะ ถือว่าทำแบบดีนะครับ ดูดิ ตายให้หมดเลย เลิศ ใช่ไหมคะอีควายอุ้ยมันกระพริบตาด้วยอีห่าเลิศจังเลยอ่ะกูเพิ่งเห็นว่ามันกระพริบตา ไหนคนอื่นกระพริบตาปะกูขอดูหน่อย อุ้ยกระพริบตาด้วยแกอุ้ย แกมันเลิศ อันนี้อัปเดตใหม่แล้วเลิศจริง มาแกมาเฮ้ยมันมีหมี ฟิวเขียวนี่ด้วยเหรอโอเคมา เสียงเดิมเลยอ่ะ อุ้ย ตัวละครแบบนะ ตัวละครแบบ เราเอาอะไรทีนี้ไป ไป อ้าว โหอียอมันขึ้นมาขนาดนี้ได้เหรอ มา ว้าย <laughs> อีดอกทองเร็วขนาดนี้ใครจะไปกดทันละยูเอ็น ไหนเราเอาอีกนี่ดิ เบื่ออีกนี่ละ โคตรเร็วอีสัตว์ เสียง อันนี้ อันนี้แม่ มันเกี่ยว โอ้โห ข่วย ข่วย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  วิเสียงมันเข้ามาใกล้แล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก ไอสัตว์ ข่วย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  นี่แน่นี่แน่ ไปฝั่งนี้ก็ได้แก มึงจะมาโฮมาเฮอะไรตรงนี้ อ๋อ หมดแล้วนะแกตัวละครมันน่าจะหมดแล้วแหละ นะครับ มันน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้วนะบ๊ายบายนะแกไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า